สิแกงจ้า ตั้งหลายน้ำเด้นี่จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า
ได้เห็ดเผาะมาจ้าพี่น้อง ประมาณครึ่งโลนี่แหละจ้า นี่พี่น้อง
มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง
แซ่บๆน้ำกันจ้า ดอกใหญ่ๆ
มาเลยจ้าอ้อเกี่ยวใส่เนาะเกี่ยวเกี่ยว
พี่น้อง
มีได้มาเป็น
จ้า
ไปจำเกี่ยว ดอกใหญ่เนาะแม่เนาะ
ละลายในปากเลยจ้า
อืม อ่อนอีหลี
อืม สดเบิ่งอีกที่ไม่เหยียบ
จ้ะ
แซ่บจ้าสด นี่จ้ะ
ยำเข้าไปเนื้อมันจะแตกป้อออกมา
เมียนจ้ะ
ละลายเลยจ้ะ อืม อ่อนแซ่บจ้ะ
อ่อนกันก็ไม่เก็บนะ
จ้ะ
ใส่ใบชะม่วงจ้ะ สมใบอย่างเกาะ ชุดเทียเสียวสมติวมาใส่มาจ้ะ
จ้ะ
ไม่ใช่ชะม่วงเลย
ใบชะม่วงมันอะ
อืม เอาไม่จ้ะ แซ่บไหมพี่น้อง กินน้ำก่อนจ้า
กินเข้าไปดอกได้บ่ผิดหวังเลยพี่น้อง อ่อนใช่แท้
แม่นบ่แม่
จ้ะ
อ่อนอีจ้ะ
เห็ดเผาะหัวก็เริ่มบอกนะจ้ะ
แม่น
ตอนนี้
ปีนี้เห็ดเผาะหลายจ้ะ เบิ่งดูจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นดำๆที่อ่อนนี่จ้ะ
ไม่เป็นไงนะ อืมอ่อนนี่ดีจ้ะพี่น้อง จ้ะ
แบบนั้นนะ
จ้ะ
พี่น้องจ๋า <laughs> เสียงอยู่ในบ้านคุณเอาน้องมันได้ละ เอาน้องออกมาน้องห้อง ห้องมันมันเจ็บ
จ้ะ
อืม กินแซ่บอะไรจะรอ ออกค้างนะจ๊ะ
อืมต้นน้ำทั้งหมด เลี้ยงหมาน้อยก็ซ้ำเลี้ยงลูกน้อยพี่น้องเลย
<laughs>
ซ้ำเลี้ยงลูกน้อยหลานน้อยเลย
ลูกชายอย่างไรนะ
ห้องว่าซั่น
กินน้ำแม่ไปดิ
บ่ครับ
จดมึงดู มาครับ อากาศมันร้อนเนาะกินข้าวก็ได้กินน้ำ หรือว่าตั้งกินน้ำ เนี่ยอิ่มเหรอจ้ามันเจ็บกินไปเรื่อยๆ
กินคำใหญ่ก็อิ่มไว้นะพี่น้อง
จ้าแม่น
เห็ดเผาะปีนี้ดอกใหญ่อีหลีจ้ะ
ให้พี่น้องเบิ่งเลยจ้า ช้อนขนาดช้อนยังเต็มช้อนเนาะ
เนื้อเดียวเต็มช้อนนะจ้ะ
เอาใส่อีกลูกนึงจ้าลูกใหญ่นั่น
อืม คนจ้ะ น้องจ้ะ
นี่จ้า แต่ว่าอ่อนบ่แก่จ้าพี่น้องจ้า
สองอันเต็มช้อน อืม
ปานกระปูเนี่ย
น้ำมากินนะแม่ กินแล้วจ้ะ
กินเลยพี่น้องจ้า
ก็เหมือนดอกพี่น้อง
พี่น้องจ้าแซ่บแซ่บเห็ดเผาะจ้าอ่อนๆบ่แก่พี่น้องกินบ่หมดดอกจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้กะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบด้วยจ้าพี่น้องจ้า เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่เพ็ญด้วยจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้าแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบก็ขอขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า